ST Bert Property ให้บริการออกแบบและรีโนเวทอาคารพาณิชย์แบบครบวงจร เนรมิตงานรีโนเวทที่คุณต้องการให้เป็นจริง ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่เรารังสรรค์ให้คุณได้ทุกสไตล์ รับออกแบบรีโนเวทเชิงพาณิชย์ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร สถาบันกวดวิชา คาเฟ่ หรืออเวนิวต่างๆ เราก็รับนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังเป็น Solution Provider ออกแบบ Smart Detail นะคะ เปลี่ยนอาคารของคุณให้เป็น Smart Office ตอบโจทย์ชีวิตของคนยุคใหม่สไตล์ 4.0 แน่นอน ครบจบเราที่เดียว และนี่เป็นส่วนหนึ่งของผลงานนะคะ ที่เราทำที่บ้านตัวอย่างค่ะนำมาฝากทุกคนให้รับชมกันค่ะ
โอเคกูเกิล เปิดแอร์ในห้องนั่งเล่น
ได้เลยกำลังเปิดแอร์ชั้นหนึ่ง สนใจรีโนเวทเปลี่ยนบ้านเก่าให้เป็นบ้านในฝันง่ายๆกับเรา ST Bert Property อันดับหนึ่งเรื่องการรีโนเวท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox ได้เลยนะคะ